เปลี่ยนสองใบครับ
ลองของใหม่นะคะ D-cp07 นะ
โอเค
ระหว่าง เคเทอร์แซงทัวรี ยูสเบิร์กกับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มาเจสตี้
เปลี่ยน
อะไรวะ40ทิ้งมือหนึ่ง
คีปสอง เปลี่ยนสามครับ
จีมีทุกเทเลย คิดเป็นได บอร์ดอุ้ยฮิว
โอเค
กี่พลัง
สักครู่นะครับตัด
ลุกบวกหมื่น28
นี่ครับ
33
โอเค
โอเค พีจีครับ
มีเต่าครับมากกว่าเริ่มก่อน
เอาอยู่
โอเคผมได้สอง
ผัดกันเช็คฮิว
สองเหมือนกัน
โอเคทอยใหม่
ไม่จบสักที
โอเคผมได้ห้าครับ โอเคหยุดเริ่มก่อนนะครับ
หกครับ เข้า turn จั่วครับ ทิ้งฮิวครับ จบ turn ครับ
นี่เข้า turn จั่วครับ ทิ้งเป็นบาสเตอร์ดาครับ ไลท์มารอนครับเริ่มหลังจั่วหนึ่ง มารอนตีครับ8,000
เข้าเลยครับ
ไลท์เช็คครับเป็นคีย์ครับพาแวน
ไม่มี trigger ครับ
ผ่านเลยครับ
เข้า turn จั่วครับ ทิ้งเวเบิร์ดครับ skill ยูทครับ
อันนี้อยู่ต่อ
ขอแม่มดครับ
ได้ครับ
คออินนูคลีเอตครับ แวนตีครับ18
Take เลยครับ
ไม่มี trigger ครับ
damage check ครับไม่มีครับ trigger
8,000ตี van ครับ
8,000ตี van โอเคเข้าครับไม่มีครับ trigger
จบ turn ครับ
ได้ land draw ครับ ทิ้งมาเจสครับ ride บัตเตอร์เบรครับ skill มารอนครับโดน ride ทับบัสเตอร์ ride ทับดู top card 7ใบครับ หยิบการ์ดบัตเตอร์เกรด2 1ใบครับขึ้นมือ หยิบเป็นบัสเตอร์ดาครับขึ้นมือ โอเคตัดนี้เลยครับ skill บัสเตอร์เบรครับบัสหนึ่งครับยิง rear guard คู่แข่งหนึ่งใบครับ retire แม่มดครับ
ครับ
โอเค คอดิลลิ่งแองเจิลครับ เอาบาสเตอร์ดาร์เอาเข้าโซ ดู top การ์ด3ใบครับ ไม่มีครับ ไม่เอา
เป็นดาวนี้อยู่ผมว่า2 เดือน กี่คน
โอเค ตัดเลยเลยครับ นี่ โอเคแป๊บนึงนะสักครู่ครับ โอเค battle ครับ เหมือนตีข้างครับ
เข้าเลยครับ
โอเค บัตเตอร์เวทตี van เลยครับ
ไม่กันครับ
ได้ครับ เป็นบัตเตอร์เบดครับ
นิวเกต
ผ่านเลยครับ
เข้าเทิร์นจั่วครับ ทิ้งเทมเพลสครับ สกิลยู2ครับ หยิบเทมเพลสกลับขึ้นมือ แล้วก็สกิลแวร์ เอาเทมเพลสขึ้นมือ สกิลเวเวิร์ดครับ ถูกทิ้งถ้าแวนการ์ดเป็นเกรด3โซบัส1ครับ คอลงช่องเรียกการ์ดแถวหลัง แล้วก็คอมังกรครับ ครับ แม่มด เป็น 23 ตีแวนครับ
23โอเค
ทิ้งมือหนึ่ง
เข้าเลยครับ
ฟอนต์ครับ แล้วก็ไม่มีติ๊กเกอร์ครับ
โอเค1 damage ครับ
ครับ
ไม่มีครับ เกรด2
เลเวลเดสครับ เทมเพลสแถวหน้าเพิ่มขึ้น พลังเพิ่มขึ้น 5,000 ครับ แล้วก็เคาน์เตอร์บัส1เปิดท็อป2ครับ โอเค ข้างนี้จะเป็น 38 ตีแวนครับ normal ห้ามการ์ดครับ
38 38 van ตีเท่าไหร่ครับ
แวนตี 18 ครับ
van ตี 18
ลืมกดสกิลคนนี้แต่ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับ รับ1 damage คีครับ พลังให้ vanguard
18 ตีข้างครับ
18ตีข้างใช่ครับ
จบเทิร์นครับ
แอนดอครับ โอเค ทิ้งบัตเตอร์ดาครับ
แต่แล้วก็จะได้อันนั้นมันเปิดเป็น7
ไลท์มาเจครับ มาเจครับ เงื่อนไขคุก
อย่างเพราะอันนั้น
เบดดักในโซ บวก 2,000 บวก1คลิ
ตัว
คอเอเมไลครับ skill ครับ soul หนึ่ง ดู top card 5ใบครับ หาบาสเตอร์ครับ1ใบครับ ขึ้นมือหรือลง rear ก็ได้ มีบาสเตอร์ดาร์ครับบาสเตอร์ดาร์ลง rear ที่เหลือสับกองครับ
อันนี้กดเทคเลยใส่เสื้อ
โอเคตัดได้เลยครับ call บัตเตอร์เบครับ skill ครับ blast หนึ่งครับ retire rear guard 2หรือสูงกว่าครับ ยิงมังกรครับ call ครับ คอเดล่า skill ครับ อยู่ช่องกลางแถวหลัง van เป็นมาเจครับ ได้ sub text 2อย่าง turn นี้เกรด2 boost ได้ครับ โอเค battle ครับ20,000ใส่ vanguard ครับ
อืมให้15,000
โอเค มาเจตีอยู่ที่15,000บวก8,000เป็น23,000ครับ skill ครับ เอาบัตเตอร์เบดบัตเตอร์ดาเข้า soul ครับ ยิงแม่มดครับ ได้บวก1ครับ เป็น23,000ครับ2คี3ได้
อืม33,000ขอได้เดียวแล้วก็อีก15,000ขอสามไดครับ
โอเค เดี๋ยวทำนี้ อันนี้ skill เอเมไลครับ เห็นบัสเตอร์ตีครับ2ครั้งครับ ได้ครั้งละ5,000โอเค3ได้
ครับ
ได้แรกเป็นคีครับ ขอ3ได้เนาะ
ครับ
โยนให้ข้างหมดเลยครับ
โอเคบวก5,000
ได้2ครับ เป็น draw trigger ครับ จั่วการ์ด1ใบ ให้ข้างหมดเลยครับ
ครับ
ได้3ครับ เป็นบัสเตอร์เบย์ครับ skill คอเดล่าครับ boost จบให้มาเตตี้ครับ blast 1ครับ call ครับบัสเตอร์เบย์จากบัสเตอร์ดาครับ จากใน soul ครับ อย่างละใบครับ ลง rear อันนี้จะตีอยู่ที่20,000ครับคีเดียว
ไม่กันครับ
อันนี้ตีอยู่ที่10,000 30,000ปัด5,000 35ครับ2คิ
ไม่กันครับ ขีดครับ จริงๆครับ
GG ครับ